และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ภายในห้องที่ใช้ตรวจสอบเอ่อหาสารจากโลหะใช่ไหมครับ
โลหะปริมาณน้อยจากภาชนะโลหะเคลือบค่ะค่ะ
อืม อ๋ออ่าฮะแล้วเอ่อโอ้พี่ดวงกมลครับทำไมด้านนี้มีจานเยอะขนาดเนี้ยครับ
ค่ะ เป็นตัวอย่างที่เรา sampling ค่ะ สุ่มมาจากท้องตลาดค่ะ ไปซื้อมาจากท้องตลาดแล้วก็มาทดสอบใช่
อืมซื้ออ๋อไม่ใช่ขโมยวัดมา
ไม่ค่ะ ไม่ไม่กล้า ไม่กล้าค่ะค่ะ
<laughs> อ๋อโอ้ยโอ้โหใบนี้สวยมากเลยครับพี่
ค่ะ อันนี้อย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรกก็คือเป็นที่เขาบริจาคมาเป็นภาชนะโลหะเคลือบรุ่นเก่าค่ะ
โอ้โห อ่าฮะ
ตั้งแต่คาดว่ามีอายุประมาณ
อืม
ยี่สิบ ปี แล้วก็
อ่าฮะ
ไม่ได้ใช้ค่ะพี่เขาก็เลยบริจาคเอามาให้เราทดสอบค่ะ
อืม โอ้โหสวยมากเลยอ่ะผมขอได้ไหมครับทดสอบเสร็จนี่ผมขอ
ค่ะ คิดว่าคงไม่ได้นะคะค่ะ
ไม่ได้เหรอโอ้โห พี่อย่าบอกนะว่าพี่เล่นด้วยโอ้โหคนอื่นเขาเล่นพระอันนี้เล่นเอ่อ
<laughs> ค่ะ เป็นของสะสมค่ะเป็นของสะสมค่ะ
ถาดเล่นถาดที่นี่ และอย่างที่ผมสังเกตเห็นครับชัดๆเลยก็คือ
ค่ะ
อันนี้กับอันเนี้ยครับ
ค่ะ
ความเงางามมันผิดกันมากเลยครับพี่
ใช่ค่ะ อันนี้คือถาดรุ่นใหม่ที่เราซื้อมาจากท้องตลาดนะคะ
อืม อ่าฮะ
ก็คือถ้าดูแล้วเนี่ย เราไปผ่านกระบวนการทดสอบของเราอะค่ะ
ครับ
ที่แช่ด้วยกรดสารละลายกรดอะซิติก
อ๋อ
สี่เปอร์เซ็นต์
แช่น้ำส้มสายชูมาคืนเดียว
หนึ่งคืน ใช่ค่ะ ด้าน
โอ้โหน้ำส้มสายชูคือมันกัดลอกหมดเลยใช่ไหมครับ
น่าจะกัดเคลือบ น่าจะกัดตัวเคลือบแต่ขณะอันนี้ก็คือทดสอบในสภาวะเดียวกัน
อืม
แต่อันนี้ดูยังเงางามเหมือนเดิมไม่เป็นไร
อ่าฮะ อืมโอ้โหแสดงว่าเขาเคลือบมาดีมาก
ค่ะ อาจจะเคลือบดีกว่า
อื
ค่ะ
มโอ้โหสุดยอดครับแล้วอย่างอ่าอันเนี้ยคือหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้ครับ ที่เราเพิ่งได้มานี่ครับพี่ดวงกมลครับ
ค่ะ
อันนี้
ค่ะ
เราเอาไปทำอะไรยังไงต่อครับ
เราก็จะเอาสารละลายของกรดอะซิติก สี่เปอร์เซ็นต์ที่ได้จากภาชนะโลหะเคลือบเรานะคะ
อ่าฮะ ครับ
มาเข้าเครื่องทดสอบปริมาณโลหะปริมาณน้อยค่ะ
อืม อ่าฮะ
ชื่อว่าเครื่อง ไอ ซี พี โอ อี เอสค่ะ
อื
ก็คือตัวเครื่องนี้นะคะ
ม
เขาก็พอเราได้สารละลายมาแล้ว
อ่าฮะ
เราก็จะดูด เครื่องก็จะดูดสารละลายเข้าไปข้างในนะคะแล้วก็ทำการทดสอบออกมาวัดเป็นค่า intensity ของตัวโลหะที่เราสนใจค่ะ
อ่าฮะ ครับ อืม อ๋ออ่าฮะ
แล้วก็วัดเทียบกับเครื่อง เอ่อ กับกราฟมาตรฐาน จะออกเป็นค่าความเข้มข้นค่ะ
อืม
ตอนนี้กำลังทำอยู่ค่ะ
อืม อ๋อครับผมพี่ดวงกมลครับแล้วอย่างเอ่อค่าที่มันผ่านการตรวจสอบเนี่ยครับควรจะมีค่าอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับเกณฑ์กำหนดในกรณีของภาชนะประเภทนี้เนี่ยนะคะเราจะเรียกว่าเป็นภาชนะรูปแบบเล็กค่ะ
อ่าฮะ ครับ
ซึ่งก็จะมีค่าปริมาณของตะกั่วอยู่ที่ ห้า มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เดซิเมตร
อืม
แล้วก็แคดเมียมจะอยู่ที่
อ่าฮะ
ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เดซิเมตร อันที่เราเจออย่างอันนี้ค่ะ
อืม อ่าฮะ
มีปริมาณแคดเมียมสูงเกินกว่าสเปค ก็คือสูงเกินกว่า ศูนย์จุดห้า
โอ้โห
มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เดซิเมตรค่ะ
โอ้โห ก็ถือว่าไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ
อืมนี่คุณผู้ชมก็ต้องสังเกตนะครับว่า ร้านที่ไปทานเนี่ยเป็นภาชนะในรูปแบบไหนแล้วก็ระวังกันให้ดีครับเนาะเพราะถือว่าเราก็เป็นผู้บริโภคเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับผมแหม <laughs> และอ่าอย่างขั้นตอนต่อไปที่เสร็จจากการตรวจสอบพวกนี้แล้วเราได้ค่ามาแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาไปทำอะไรต่อครับ
เราก็รวบรวมค่าแล้วก็ออกเป็นรายงานนะคะแล้วก็ในอนาคตเราก็จะทำเป็นรูปแบบของรายงานเต็มรูปแบบค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ส่งให้ทางผู้บริหารต่อไปค่ะ
อืม อ่าฮะอ๋อโอเคครับผมแล้วอ่าในส่วนตรงนี้ก็ถือว่าสิ้นสุดกระบวนการทำงานของพี่ดวงกมลแล้ว
ค่ะ การค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแล้วอ่าคำถามสุดท้ายครับพี่ดวงกมลครับ
ค่ะค่ะ
คือในตอนนี้เนี่ยมันแพร่หลายกันมากๆเลยแล้วเอ่อในโดยส่วนตัวแล้วพี่ดวงกมลครับอยากจะบอกเตือนประชาชนยังไงบ้างในการที่แบบไปกินส้มตำถาดอะไรต่างๆเนี่ยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็คือจากข้อมูลที่ทางกรมวิทยาศาสตร์บริการได้ตรวจสอบมาแล้วนะคะ
อ่าฮะ
ก็คือถ้าถาดที่มีลักษณะเป็นมีลวดลายด้านในสีสันสดใสนะคะ แล้วก็พบว่าเรามีปริมาณแคดเมียมที่สูงกว่าเกิน
อ่าฮะ นี่เลย
สูงเกินกว่าเกณฑ์กำหนดตามมกแปดสามห้า
อ่าฮะ
นะคะถ้าเกิดท่านใดที่ไปรับประทานแล้วก็คือมันจะมีความเสี่ยงต่อพวกสารปนเปื้อนจากโลหะหนักพวกนี้นะคะ
ครับ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนมาใช้เป็นภาชนะประเภทอื่น
อืม อ่าฮะ
ก็จะดีกว่า หรือว่าถ้าเกิดอยากจะยังใช้ภาชนะแบบมีลวดลายแบบนี้
อืม อ่าฮะ
ก็อาจจะใช้เป็นเซรามิกหรือว่าแก้วลองส้มตำอีกทีนึง แล้วก็ค่อยวางบนถาด
อ๋ออ่าฮะ
ก็จะปลอดภัยกว่านะคะ
อืม อ่าฮะอย่าให้ส้มตำสัมผัสกระถาดโดยตรง
ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
อืมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ดวงกมลมากครับที่มาให้ความรู้ในวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมครับต่อไปนี้ครับจะทานส้มตำเราก็ต้องทานให้อร่อยพร้อมสุขภาพที่ดีครับและนี่ก็คือหนึ่งตัวอย่างที่อยากจะบอกกับคุณผู้ชมในวันนี้ครับ
น่าจะเป็นเพราะเครื่องเคียงอะค่ะน่าจะเป็นเพราะเครื่องเคียงคือรวมรวมทั้งตำซั่วตำ
อ่าฮะ อ่า
ตำโคราช
อ่าฮะ
ตำมั่วซั่วอะไรที่แบบแต่ละร้านจะมีเมนูพวกนี้อยู่แล้วหรือว่าถ้าเป็นคออาหารอีสานจริงๆเนี่ยจะอยากจะชอบแล้วก็จะรู้ในการที่มีเครื่อง
อ่า อ่าฮะ เอ่อก็อ๋อก็คือจานเดียวได้ครบ
ร้าน แล้ว แต่มาสั่งทีเดียวพร้อมเลยค่ะสำหรับทุกคนที่อยู่บนโต๊ะเลยไม่ต้องแย่งกัน
ครบทุกตำ อืม